กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ Elife Ebiz ครับ Google Plus ครับเป็นเว็บไซต์โซเชียลมีเดียเว็บหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับการการที่จะผู้คนเนี่ยต้องใช้ร่วมกัน ตอนนี้เปิดตัวใหม่เขาเรียกว่า Google Plus แบบมีอีเวนต์ครับ มันคืออะไรครับ คุณชิดธรรม
ครับก็เวลาท่านผู้ชมนะฮะเวลาจะแต่งงาน หรือว่าจะชวนใครไปเที่ยวไหนหรือว่ามีกิจกรรมเนี่ยนะครับ
อืม อืม
สมัยก่อนเนี่ยเขาจะต้องเชิญแบบเชิญการ์ด
อืม
ใช่ไหมส่งการ์ดไปนะครับ
ส่งการ์ดไป
ณวันนี้ไม่ทำอย่างนั้นละนะครับเขาจะมีบริการ ที่เรียกว่า Google Event ถ้าใน Facebook ท่านผู้ชมอาจจะ ค่อนข้างที่จะคล่องกันอยู่แล้วนะแต่มาดูของ Google Event เนี่ยมันจะช่วยในงาน ในกิจกรรมต่างๆของท่านผู้ชมได้ไงครับวันนี้ก็เลยเรียนเชิญอาจารย์สรัญยุวนะ มาเล่าถึงบริการ Google Plus Event ให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าต้องเปรียบเทียบยังไงดีเปรียบเทียบกับ Facebook ดีไหม จะได้ท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพก่อน
ได้ครับ อย่าง Facebook Event
อ่า
ก็สร้าง อ่ะเข้าไป Facebook
อ่าเข้าไปดูนิดนึงนะครับ
นะครับไปที่ Facebook
จะได้เห็น
อ่ะ Facebook บางคนอาจจะยังไม่เคยใช้เนาะ Facebook Event
อ่านะครับ
นะครับ ตรงเนี้ย
อ่าเขาเรียกกิจกรรม
กิจกรรม
กิจกรรม
อ่า
อ่ะ เราลองคลิกไปที่กิจกรรม
ครับ
นี่เห็นไหม มันก็จะมี โอ้ เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาเยอะนะครับ ผมก็เพิ่งเห็นว่าเดี๋ยวนี้เขามี
เออ
ปฏิทิน ด้วย
อ่า
นะครับ แล้วก็ นี่ อันนี้อาจจะเป็นกิจกรรมสาธารณะเนาะ
อ่าไปที่ไหนแล้วก็มีแผนที่ลิงก์เข้ามาด้วย
อ่า
นะครับ
อืม
อ๋อ โอเค นะครับ
นี่ไม่ได้ผมก็ไม่ได้เข้ามาใช้นานเหมือนกันนะฮะ
นะครับ
เวลาจัดสัมมนาให้คนมาก็ไปเชิญกันในเนี้ยนะ
ใช่ แล้วก็เนี่ยกดสร้างกิจกรรม
อ่า
นะครับ ก็ก็มีใส่ชื่อใส่รายละเอียด
สร้างหัวข้อใหม่ อ่างานบวช
ใส่แผนที่ได้ด้วยอ่าเวลาว่ามาเชิญเพื่อนได้
งานแต่งว่าไป
ครับ
นะครับ แล้วก็
ใครจะเชิญก็อันเนี้ยอันเนี้ยก็คือ
ก็ประมาณนี้ อ่ะ
Facebook Event
อ่ะสมมติผมเข้าไปดู
ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้กันอย่างเงี้ยทั้งนั้นอ่ะ
เนี่ยครับ ผมเข้าไปดู กระทิงเหล็กขอล้างตาเก็บสามแต้มที่สุพรรณบุรี อันนี้ไทยลีก
อ่า
นะ ผมน่าจะอยู่ใน list ก็เลย
อ่า
มีการเชิญเข้ามา
ถูกเชิญมา
อ่า
ครับก็ขึ้นไปข้างบนนิดนะฮะ
ครับ
จะมีเข้าร่วม
อาจจะ
อาจจะปฏิเสธ
ปฏิเสธนะ
ครับ
ซึ่งทำประโยชน์ให้กับคนที่ตั้งอีเวนต์นี่มันจะได้รู้ว่าคร่าวๆคนจะมาเท่าไหร่
อ่า
มาไม่มาเก้าอี้ต้องเตรียมเท่าไหร่
ใช่ ใช่
อ่าอาหารต้องเตรียมกี่ชุด
เป็นการโปรโมท พี อาร์ ด้วย
อืม
อ่า
ครับ
รู้ตัวเลขคร่าวๆว่าคนจะมาไม่มา
ครับ
ครับ
อ่าทีนี้ไปฝั่งของ Google Plus เป็นยังไงครับ
อ่ะคราวนี้ฝั่งของ Google Plus
Google Plus
หน้าตาประมาณนี้
อ่าก็มีเหมือนกัน
นี่ อยู่ใน
อันนี้เข้ามาที่หน้าตาไหนครับเข้ามาที่ช่องช่องไหน
เข้าไปที่ google dot com slash plus
กิจกรรมเหมือนกัน
login เสร็จแล้วนี่มันอยู่ด้านนี้เลยกิจกรรมเหมือนกัน
กิจกรรมเหมือนกัน ตัวเดียวกันเลยนะกิจกรรมเหมือนกัน
ตัวเดียวกันเลย เพราะฉะนั้น เรามาดูในส่วนของตรงนี้นะฮะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้ว
Copy เลยแต่ว่า Google เนี่ย
นะครับ
Copy เจ้า Facebook มา
ไม่ใช่นะคือจริงๆ
คนคนมีความแตกต่างใช่ไหม
Google Plus เนี่ยไอ้ Google เนี่ยมี Google Calendar อยู่แล้ว
อ๋อปฏิทิน
จำได้ไหมครับ
อืม
ซึ่ง Google Calendar เนี่ยมีความพิเศษก็คือว่าเขาเชื่อมกับระบบ เอส เอ็ม เอส ให้ส่งส่งฟรี
อืม ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเราสร้างเนี้ยมันก็ไปอยู่ใน Google Calendar ของเราเนี่ยแหละ
อืม
เชื่อมกันแล้วถ้าเกิดเพื่อนเรามี เอส เอ็ม เอส มันก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส เหมือนกัน
พึ่ง Facebook ทำไม่ได้
เรื่อง Facebook ไม่รู้ <laughs> อาจจะทำได้ก็ได้นะ
เออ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 
ผมไม่กล้าพูด นะครับเพราะวันนี้เขาอาจจะเปิดฟีเจอร์วันนี้เลยก็ได้นะ
อ่าใช่ใช่เพราะอาจจะให้บริการนี้ก็ได้
แต่คราวนี้มันที่มันพิเศษก็คือ Google Plus มีอะไรเอ่ยที่พิเศษกว่า Facebook Google Plus Hangout
ก็คือประชุม conference
อ๋อให้เราประชุมได้
อ่ะอันนี้เรามาดูในส่วนของอีเวนท์ที่ที่มีอยู่ก่อน
อ่าประชุม conference ที่เกิดขึ้นไปแล้ว
ที่เกิดขึ้นไปแล้วที่
อ่ารู้สึกว่ามีเซเลบมาเล่นเล่นด้วยใช่ไหมครับเซเลบริตี้
ใช่ครับ อันนี้คือในส่วนของที่ที่ใช้กันผมผมเคยเจอเชิญเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะทีวีจะใช้หรือว่าเว็บไซต์
ครับ อืม
ซึ่ง
ยังไงนะ
มันจะมี Google Plus เนี่ยมีโปรไฟล์ใช่ไหมครับโปรไฟล์ก็คือคน
แนะนำตัวเราเองครับ
อ่าสองก็คือ Google Plus Page
Plus Page
ก็คือแบรนด์
นะแบรนด์
หรือเป็นดาราหรือเป็นอะไรพวกนี้นะครับซึ่งแต่ละโปรไฟล์ก็ Hangout ได้แบรนด์ก็ Hangout ได้ผมเจออันนึงก็คือ G บันรู้จัก
ครับ
G บันไหมครับเป็นบล็อกเกอร์
จีบันคืออะไรเอ่ย
ที่แต่งหน้าบล็อกเกอร์แต่งหน้าเราเข้าไปดูมีเขามีไหมล่ะเผื่อท่านผู้ชมจะได้เห็น
แต่งหน้าใช่ อ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูที่ G บันนะครับเดี๋ยวเข้าไปที่
โอ้โหคนนี้ดังมากนะฮะท่านผู้ชมฮะจีบัน
นี่ทำไมผมไม่รู้จักว่ะจีบัน
อืม
ดังมากดังมากดังมากดัง
จีบันจีบัน
จีบัน
ทีเดียวฮะ
สะกดอย่างนี้หรือเปล่าเอ้ย G
ผู้หญิงที่แต่งหน้านี่เป็นแฟนคลับเขาหมดฮะ
อืม
จีบัน
ต้อง search ในเฟซเอใน Google ธรรมดานะฮะ
อ๋อ จีบันนี่ครับ
อ่า
และเจอครับนี่คือเพจของ จีบันนะครับนี่ลักษณะประมาณนี้
ครับเนี่ยเกี่ยวกับแต่งหน้านี่แหละเห็นไหม
เกี่ยวกับแต่งหน้านี่เห็นไหมครับ
ช้าๆแป๊บนึงฮะ
มีการทำอะไรจีบันก็จะมีกิจกรรมคือชวนคนมา
ครับ
hang out กับเขา
มาคุย
มาคุยแต่ว่าก็คืออาจจะเป็นการสอนแต่งหน้าสด
อืม
แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะต้องไปโพสต์ไว้ใน wall แล้วก็แล้วก็ประมาณว่าอะไรอ่ะก็รอ hang out อ่ะแต่คราวนี้เราสามารถสร้างและเชิญได้สร้างอีเวนต์และเชิญได้
อืม
สร้างแล้วเชิญได้ยังไงวะ
ใช่ ก็คือสร้างอีเวนต์มาเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเขาเนี่ยสร้างสร้างอีเวนต์ขึ้นมาอ่ะ
งงแล้วงงแล้ว อ๋อไปไปสร้างกิจกรรม
สร้างกิจกรรม
อ่า แล้วก็เชิญตรงนั้นเลย
นี่ไงนะครับทุกคนถูกเชิญให้ร่วมกิจกรรมสาธารณะนี้นี่ครับ จี วัน Hangout บกก่อนนอนเห็นไหมครับวันเมื่อวานพฤหัส
อาทิตย์อาทิตย์ก่อน
อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับนี่ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
หมายความว่าคนทั่วไปก็สามารถทำอย่างนี้ได้
ได้ครับตรงนี้ก็คือนี่คือเพจ
โปรไฟล์ทำไม่ได้ใช่ไหมครับ
โปรไฟล์ก็ทำได้ครับผมก็ทำได้อยู่
ทำได้เหมือนกัน
นะครับ นี่คือเพจคือการสร้างอันนี้ก็คือเพจเนี่ย นะครับก็คือมีการจัดอีเวนต์ คืออีเวนต์ของ Google Plus จะแตกต่างกับของ Facebook คือ Google Plus จะ บอกว่ามีกิจกรรม เป็นแบบออนไลน์ได้
อืมโอเค
ถ้า Facebook
เข้าใจหรือยัง
ใช่
คือเชิญ
ครับ คือ Facebook เนี่ยคุณจะต้องระบุสถานที่
Facebook คือเชิญไป อ่าเชิญไปล่วงหน้าเชิญล่วงหน้า
Google Plus บอกว่าสถานที่ก็ได้ เพราะมันจะไปเชื่อมกับ Google Map
อืมอืมอืม
แต่คราวนี้บอกว่าไม่ระบุสถานที่มันอยู่ที่บ้านคุณนั่นแหละ
อืม
แต่เราเชิญเพื่อนชวนเพื่อนมา
อืม
hang out
คือเป็นออนไลน์คุยกันผ่าน
ออนไลน์ ใช่
คอมพิวเตอร์แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Facebook เนี่ยคุณจัดงานอะไรก็ไปในงานนั้น
ในงานนั้น
อืมโอเค
นะตอนนี้ก็คือจัดกิจกรรมออนไลน์ซึ่งทีวีตอนนี้เริ่มใช้
อืมอืม
ผมก็ลองนะ ผมผมเป็น consult ให้ บี เค เค ที วี อยู่
ครับ
เนี่ยผมก็ลองจัดอีเวนต์พรุ่งนี้ไอ้วันนี้แหละตอนเย็นนะครับ ถ่ายทอดสดรายการ Eat with me เป็นรายการทำอาหาร
อืม ครับ
นะครับ
ลองดู
นี่
ลอง
ถ้าเกิดอยากสนใจอยากเข้าร่วมก็ มากดเข้าร่วมกิจกรรมนี้
กดไว้ก่อนหรือกดตอนณเวลา
อืม
ณตอนนั้นเอ้ยกดไว้ก่อนก็ได้
นั้น
เราก็จะรู้แล้ว แต่เสร็จแล้วณเวลานั้นเนี่ย
อืม
เมื่อเมื่อมีการ hang out เกิดขึ้นก็มากดเข้าร่วม hang out
อื
ได้ด้วย
ม อันนี้ก็เป็นการใช้
มันมันเหมาะมันเหมาะกับใครมั้งนะที่ที่ต้องการใช้
นั่นนี่ใช้ในโซเชียลทีวีได้เลยนะ
อืม
นะครับ ก็เหมาะสำหรับทุกงานอีเวนต์เลย สมมุติว่าอีเวนต์เปิดตัวหนังสือ นะครับ ก็เชิญแล้วก็มีร่วม hang out หรือจะเป็นการ
มันก็เหมือนเอ่อเป็นรายการโทรทัศน์เล็กๆโดยที่คุณไม่ต้องใช้สถานีใช่ไหมมีคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งอินเทอร์เน็ตก็คุณก็สามารถที่จะมีคนเข้ามาดูคุณได้แล้ว
ใช่ คือ คือถ้า
จำนวนนะจำนวนเยอะมากน้อยขนาดไหน
ถ้า hang out ร่วมกันประมาณ สิบ
อ๋อได้สิบคนจำกัดนะ
สิบคน แต่ถ้ามี hang out air ไอ้สิบคนเนี้ยที่ที่ hang out อยู่ แล้วรายการเนี้ยเนี่ยสมมติอย่างเงี้ยถ่ายทอดสดผ่าน YouTube ได้เลย
ครับ
เราเคยพูดไปแล้วเนาะ
ใช่
ครับ แล้วก็เออ
ก็ ก็สรุปเจ้า Google กิจกรรมเนี่ย ก็คือ Google Event เนี่ย
ครับ
ก็เอาไว้มาเชิญชวนกัน
แล้ว
นะ
อืม
แล้วถ้าเกิดเช็คอิน มันบวกกับ Google Plus Check In ด้วยนะ
โอ้โห
Map อะ Google Map สมมตินะ ปัจจุบันที่เราไปอยู่ที่อีเวนต์นั้น สมมติไม่ใช่
อ่ะ
Hangout เราเช็คอินที่ที่ที่งานนั้น
เออ
อืม
ผมผมเหมาะเหมาะกับคนที่เป็น organizer มาก ๆเลย
อ่าเดี๋ยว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 อาจารย์หนุ่ยมาเล่าในช่วงหน้าต่อท่านผู้ชมรู้สึกว่า
<laughs> มันเยอะ
เออเริ่มเยอะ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 
เรื่องเรื่องเรื่องเดียวเนี่ยโอ้โหรู้สึกครีเอทีฟนะ creativity ในการจะเอาเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยเยอะไปหมด
มันมีโซเชียลมีเดีย รวมอยู่ในนี้เยอะมาก
ฮะ
มันมีทั้งเครื่องมือและโซเชียลมีเดียรวมกัน
อ่ะเดี๋ยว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 เราไปดูกันในช่วงหน้าครับโอ้โหผมพยายามที่จะตามอาจารย์หนุ่ยไปนะฮะคือเห็นประโยชน์แหละแต่บางทีมัน
<laughs> มันเยอะเกิน
เขาเรียกว่า ทุกคนทุกคนสัมผัสได้
อืม
ทุกคนขับรถปิกอัพเป็น
ครับ
แต่จะเอาปิกอัพมาหาเงินทำยังไงนี่เป็นเรื่องยาก ก็เหมือนกันฮะเราใช้เทคโนโลยีเป็นหมดอ่ะคนใช้
ใช่ครับ
Facebook เป็นหมดแต่ถามว่าเอา Facebook มาทำธุรกิจไงเงียบหมด
หาเงินได้หรือเปล่า
เออนะครับอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาดู
ครับ
Google Event เนี่ยมันจะมาสร้างประโยชน์ให้ กับธุรกิจยังไงครับ
Make money ยังไง Make money ยังไง นะครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ